ปัญหาอย่างหนึ่งของคนที่ลดน้ำหนักนะครับ ก็คือลดแล้วกล้ามเนื้อจะหายด้วยครับ แล้วการที่กล้ามเนื้อหายมันส่งผลเสียยังไง เกิดจากอะไรแล้วมีวิธีแก้ไขยังไง ติดตามชมได้ในคลิปนี้ เริ่มที่ผลเสียก่อนครับ การที่เรากล้ามเนื้อหายต่อให้เราลดน้ำหนักได้ มันจะทำให้เราสุขภาพไม่ค่อยจะดีเท่าเดิมนะครับ แล้วก็หุ่นของเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยฟิตไม่ค่อยเฟิร์มด้วย ที่สำคัญครับ การเผาผลาญเราจะเสียนะครับ ระยะยาวเนี่ยพอเรากลับไปกินเหมือนเดิม กินเท่าเดิมนะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาอ้วนอีก หรือที่เรียกว่า yoyo effect นะครับ นี่คือผลเสีย การที่กล้ามเนื้อหายเกิดจากสาเหตุใดบ้าง จริงๆมีเยอะ แต่หลักๆเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามสี่ ข้อนะครับ ข้อแรกก็เกิดจากการที่เรากินอาหารผิดครับ กินอาหารไม่ถูกต้อง บางครั้งเราอาจจะมีความรู้อยู่แล้ว เราก็เลยพยายามเข้าคอร์ส แต่เราก็อาจจะไม่ได้เชื่อเต็มที่ เราก็ฟิตจนเกินเหตุอ่ะ ผมสังเกตคนส่วนใหญ่ครับ พอเข้าคอร์สลดน้ำหนักแรกๆนะ เราจะฟิตมาก คือเราจะคุมอาหารเป๊ะมาก แล้วถ้ามื้อไหนเราไม่หิว เนื่องจากเราอยากลดลงไวๆ ให้มันเห็นผลไวๆ เราก็จะอดอาหารในมื้อนั้นๆ เช่นมื้อเย็นบางทีเรายังไม่หิว เราก็อดมื้อเย็นเลย มันจะได้ลงเร็ว หรือบางทีตื่นมาตอนเช้า นี่ตอนเช้านี่เป็นบ่อยนะครับ เพราะตอนเช้าเราเร่งรีบ แล้วเราก็ยังไม่ค่อยหิวด้วย เราก็จะอดมื้อเช้าไปเลย ก็ไม่กินอะไรไปเลยนะครับ แน่นอนแคลอรี่เราได้น้อย น้ำหนักเราจะลงไว แต่เนี่ยครับ น้ำหนักที่ลงไปมันจะเป็นกล้ามเนื้อซะส่วนใหญ่ สาเหตุที่สองครับ เราอาจจะไม่ได้อดนะ แต่สัดส่วนอาหารที่เรากินอ่ะมันไม่เหมาะสม บางทีเรายังกินแป้งเยอะอยู่ เรายังอาจจะกินของมันอยู่ แต่โปรตีนเราได้ไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นข้อที่สองครับ สาเหตุที่กล้ามเนื้อหายก็คือการกินโปรตีนไม่เพียงพอ ข้อสามครับ เกิดจากการออกกำลังกายผิดวิธี คำว่าออกกำลังกายผิดวิธีในที่นี้มักจะเป็นการออกกำลังกายที่หนักจนเกินไป การออกกำลังกายไม่ใช่การสร้างกล้ามเนื้อในทันทีทันใด หลังจากที่ผมมีเครื่องสแกนร่างกายอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ย มันทำให้ผมรู้ว่าหลังวันที่เราออกกำลังกายหนักๆอะครับ ลองชั่งดูก็ได้ครับ วันรุ่งขึ้นนะครับ กล้ามเนื้อเรามักจะลดลง แต่หลังจากนั้นอีก สองสาม วัน ถ้าเรามีการกินโปรตีนที่เพียงพอ และมีการพักผ่อนที่ดี กล้ามเนื้อเราจะมากกว่าเดิมครับ ในวันที่เราออกกำลังกายครับ ร่างกายเรามันทำลายกล้ามเนื้อครับ แล้ววันที่เราพักผ่อนแล้วเรากินโปรตีนเพียงพอ ร่างกายจึงจะสร้างกล้ามเนื้อกลับขึ้นมาคืนครับ บางคนออกกำลังกายหนัก อยากลดน้ำหนักไว ออกเยอะ ออกทุกวันวิ่งเยอะเลย ตลอด เจ็ด วันไม่มีวันพักเลย ร่างกายก็ไม่มีเวลาฟื้นฟู ไม่มีเวลาสร้างกล้ามเนื้อกลับขึ้นมาคืน ก็จึงเป็นสาเหตุให้กล้ามเนื้อหายได้ และอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญเลยนะครับ แต่คนส่วนใหญ่มองข้ามข้อนี้ไปนั่นก็คือเรื่องของฮอร์โมนครับ โดยเฉพาะตัวโกรทฮอร์โมน โกรทฮอร์โมนเราอาจจะรู้จักและคิดว่าจำเป็นสำหรับเด็กช่วยในการเจริญเติบโตเท่านั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับตัวโกรทฮอร์โมนในผู้ใหญ่ก็สำคัญมากเลย ร่างกายเราเนี่ยมันมีการเสื่อมเซลล์ตายทุกวัน แล้วร่างกายเราก็สร้างกลับคืนมาใหม่ทุกวัน กล้ามเนื้อเหมือนกันครับ มันสลายทุกวัน ร่างกายก็สร้างกลับคืนมาใหม่ทุกวัน วัตถุดิบที่ใช้คือโปรตีน แต่โปรตีนจะทำงานได้ดีเนี่ยก็จะต้องมีตัวโกรทฮอร์โมนไปสั่งครับ ถ้าให้เปรียบเทียบโกรทฮอร์โมนก็เหมือนเป็นหัวหน้าของเหล่าโปรตีนนะครับ ถ้าโกรทฮอร์โมนดี โกรทฮอร์โมนเยอะ ก็จะสั่งโปรตีนไปซ่อมแซมได้ดี แต่ถ้าโกรทฮอร์โมนเราไม่ดี ต่อให้เรากินโปรตีนเข้าไปเยอะครับ ร่างกายก็ซ่อมแซมได้ไม่เต็มที่ โปรตีนก็ทำงานสเปะสปะนะครับ เอาล่ะเมื่อเรารู้สาเหตุแล้ว หนึ่ง อดอาหาร สอง กินโปรตีนไม่เพียงพอ สาม ออกกำลังกายหนักเกินไปไม่มีการพัก แล้วข้อที่สี่คือโกรทฮอร์โมนอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่ วิธีการวิธีการแก้ไขครับ ข้อที่หนึ่งครับก็ basic เลยครับ อย่าอดอาหารครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราไม่ทราบว่าทำไมห้ามอดอาหาร และอดอาหารแล้วทำไมถึงกล้ามเนื้อหายก็กลับไปดู เอ่อ อี พี หนึ่ง ได้นะครับ กินให้ครบสามมื้อ แล้วก็ถ้าเกิดหิวนะครับ ช่วงสายช่วงบ่ายก็อาจจะกินมื้อเล็กๆได้ด้วย แต่สำคัญคือให้เพิ่มสัดส่วนโปรตีนมากขึ้น และลดสัดส่วนแป้งและไขมันลง กินวิตามินเกลือแร่ให้ครบนะครับ ข้อสองครับคือเรื่องของโปรตีนครับ เช็คให้มั่นใจว่าเราได้โปรตีนเพียงพอ หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโล ซึ่งแน่นอนการกินโปรตีนให้ถึงเนี่ย มันก็จะถูกจำกัดด้วยแคลอรี่ของเราอะเราก็ต้องคุมแคลอรี่ไว้ด้วย เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งถ้าเรากินโปรตีนถึงแคลอรี่ก็เกิน หรือบางทีบางวันเราอาจจะไม่สะดวกกินโปรตีนไม่มีเวลาทาน ผมก็แนะนำครับ เราสามารถใช้อาหารเสริมช่วยได้ เราดูตัวอาหารเสริมที่ให้โปรตีนสูง ไม่มีคอเลสเตอรอล แล้วก็พลังงานต่ำก็กินเสริมเข้าไปให้เพียงพอในแต่ละวันที่เรากินขาด ข้อสามเรื่องการออกกำลังกายครับ อย่าออกหนักหน่วงเกินไป จำไว้ง่ายๆครับ ออกกำลังกายคือการทำลายกล้ามเนื้อ เราต้องมีวันพักเพื่อให้กล้ามเนื้อฟื้นฟู ออกกำลังกายที่ดีเพื่อลดน้ำหนักนะครับ แบบคาร์ดิโอแบบแอโรบิกเนี่ยนะครับ สัปดาห์หนึ่ง สามถึงห้า วัน ระยะเวลารวมกันเนี่ยสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย นาทีก็โอเคแล้ว แล้วก็ควรจะมี weight training สักสัปดาห์ละสองครั้ง แล้วก็ควรจะมีวันพักผ่อนด้วยแบบไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ย อย่างน้อยก็สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นฟู แล้วข้อสุดท้ายเป็นเรื่องใหญ่ก็คือเรื่อง โกรทฮอร์โมน ครับ การที่เราจะดูแล โกรทฮอร์โมน ให้ออกมาเยอะออกมาดีแล้วมีคุณภาพนะครับ ก็มีอยู่ สองสาม step step แรกเลยคือ โกรทฮอร์โมน จะสร้างได้เขาต้องมีวัตถุดิบ แล้ววัตถุดิบจะที่จะใช้ในการสร้างโกรทฮอร์โมนก็คือพวกกรดอะมิโนหรือโปรตีนนี่แหละนะครับ กินโปรตีนที่มีคุณภาพให้มันหลากหลาย จะได้กรดอะมิโนครบถ้วน แล้วก็กินวิตามินเกลือแร่ให้เพียงพอ นี่คือสารตั้งต้นในการสร้างโกรทฮอร์โมน ข้อที่สองครับ โกรทฮอร์โมนจะหลั่งออกมาเยอะในเวลากลางคืน หรือเวลาที่เรานอนหลับสนิท แน่นอนโกรทฮอร์โมนจะหลั่งทั้งวัน แต่หลั่งเยอะในช่วงที่เราหลับสนิท โดยเฉพาะเวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตีสองเนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่หลั่งเยอะที่สุดละ เราก็ควรที่จะนอนหลับให้สนิท ควรเข้านอนก่อนเที่ยงคืน แล้วก็นอนให้มีคุณภาพ แล้วเรื่องสุดท้ายครับ โกรทฮอร์โมนเนี่ยเป็นฮอร์โมนกลางคืน เขาจะหลั่งได้ดีตอนกลางคืน และจะหลั่งได้ดีตอนที่ไม่มีฮอร์โมนกลางวันมารบกวนครับ แล้วเจ้าฮอร์โมนกลางวันที่พูดถึงเนี่ยก็คือฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยแหละครับ เราเคยสังเกตไหมครับ ถ้าเรากินขนมปังก้อนหนึ่ง สองร้อยแคลอรี่ กินกลางวันก็สองร้อยแคลอรี่ กินก่อนนอนก็สองร้อยแคลอรี่นะ แล้วทำไมกินก่อนนอนจึงทำให้อ้วนได้ง่ายกว่า ทั้งๆที่มันสองร้อยแคลอรี่เท่ากัน โอเค ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเรากินแล้วเรานอนเลย เราไม่ได้เคลื่อนไหว เราไม่ได้ใช้พลังงาน แต่ประเด็นสำคัญคือ พอเรากินก่อนนอนครับ อินซูลินมันจะหลั่งออกมา หลั่งออกมาเพื่อเก็บน้ำตาล พอมีอินซูลินอยู่ในเลือดของเราครับ โกรทฮอร์โมนก็จะคิดว่า เฮ้ย อินซูลินยังอยู่ ยังเป็นกลางวันอยู่เลย โกรทฮอร์โมนก็จะไม่หลั่งครับ เพราะถ้าคุณกินก่อนนอนครับ อินซูลินจะอยู่ในเลือดคุณต่อไปอีกประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงอะแล้ว สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อให้คุณนอนหลับสนิทขนาดไหน โกรทฮอร์โมนก็จะหลั่งออกมาน้อยมากครับ นี่จึงเป็นสาเหตุและปัญหาใหญ่ของคนกินก่อนนอนครับ ที่ทำให้กล้ามเนื้อหายสะสมไขมันได้ง่าย แล้วก็แก่ไวด้วย เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ไขครับ วิธีการที่ลดน้ำหนักแล้วกล้ามเนื้อหายนะครับ โดยสรุปเลย หนึ่ง อย่าอดอาหารครับ พยายามกินอาหารให้ครบทั้งสามเวลาทั้งห้าหมู่ แต่ให้ลดสัดส่วนคาร์โบไฮเดรตและไขมันลงกินโปรตีนเพิ่มขึ้น สอง ครับ เช็คปริมาณโปรตีนครับ ให้ได้ หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโล สาม คือออกกำลังกายอย่างเหมาะสม อย่าหักโหมเกินไปให้มีวันพักผ่อนบ้าง และข้อที่สี่ครับ ดูแลโกรทฮอร์โมน โดยการกินโปรตีน กินวิตามินเกลือแร่ให้เพียงพอ มีการนอนหลับก่อนเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็หลับให้ได้วันละ หกถึงแปด ชั่วโมง แล้วข้อสุดท้ายก็คืออย่ากินก่อนนอนครับ ป้องกันไม่ให้อินซูลินหลั่งออกมา เพียงเท่านี้ครับ คุณลองปรับดูเลย ถ้าเราคุมอาหารได้ดีอยู่แล้ว เราปรับตรงจุดเล็กๆเหล่านี้ครับ สิ่งที่ลดลงไปจะเป็นไขมัน แล้วกล้ามเนื้อคุณจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ กล้ามเนื้ออยู่เหมือนเดิม เราก็จะหุ่นดี เฟิร์มกระชับ สุขภาพดีขึ้นด้วย ผิวพรรณก็จะสดใสด้วยนะครับ ฝากไว้ครับ เพราะนี่เป็นปัญหาที่คนเป็นกันเยอะมาก แล้วก็บางทีเราไม่รู้จุด เราจะแก้ได้ยาก แต่ถ้าเรารู้แล้วครับ เราจะลดแบบสุขภาพดี กล้ามเนื้อไม่หายแน่นอน ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์แชร์ให้เพื่อนดูด้วย กด subscribe ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปถัดไป ขอบคุณที่รับชมครับ